วิธีเช็คการแจงยอดเมื่อสักครู่ว่าเรียบร้อยดีไหมนะคะ เราไปดูจากตรงข้อมูลสมาชิกนะคะ อันนี้เป็นการดูจากผังนะคะ ข้อมูลสมาชิกแล้วไปตรงรายงานโครงสร้างทีมงานนะคะ ก็จะเข้าไปดูที่ผังสายงานของเราเลยนะคะ อันนี้มาที่หน้าผังของเราแล้ว เลื่อนขึ้นไปนะคะ ดูตรงรหัสของเราเลยนะคะ จะมีเขียนไว้ว่ารักษายอดนะคะโอเคค่ะ เลื่อนขึ้นเลยนะคะโอเคค่ะนี่นะคะ ของเก๋ก็มีแล้วนะคะ ขึ้นมาบอกว่านะคะ ชื่อของเราตรงแล้วก็รักษายอดวันที่1นะคะ มีนาเรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกวิธีหนึ่งเราสามารถไปดูได้จากตรง แจงยอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลย ไปที่หน้าหลักเลยนะคะโอเคนะคะ หน้าหลักนะคะ กดหน้าหลักก่อนเลยนะคะ และเราก็ไปดูตรงแจงยอด PV นะคะ แล้วก็มาตรงบรรทัดที่เขียนว่ารายงานแจงยอด PV นะคะโอเค ขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีวันที่นะคะ วันที่ก็คือวันนี้โอเคงั้นเราก็มาใส่ตรงผู้โอนเลยเพราะเมื่อสักครู่เราเป็นคนทำเองนะคะ กดผู้โอน พอใส่ผู้โอนเสร็จปุ๊บใส่รายงานแสดงรายงานนะคะ กดแสดงรายงานเลย ก็จะเห็นรายการที่เราทำการเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะรพีพรนะคะจำนวนโอนก็คือ 500 วันที่ 1 มีนานะคะ แผ่นตรงนี้เขียนว่า P2 ความหมายของ P2 คือถ้า P1 เนี่ยก็คือเพิ่มตำแหน่งหรือ Top Up นะคะ ส่วน P2 ก็คือรักษายอดนะคะ P3 ก็คือโฮคะแนนนะคะ แล้วก็ผู้รับก็คือรพีพรนะคะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ